สวัสดีครับ วันนี้ผมได้หน่อไม้สดมานะครับ หน่อใหญ่ด้วยวันนี้ คิดว่าทำอะไรทานดี ก็ยังไม่มีโปรแกรมอะไร เลยอยากจะทำหน่อไม้ดองไว้ก่อนนะครับ วิธีการทำหน่อไม้ดองก็จะใช้การดองเค็มนะครับ ปอกเปลือกของหน่อไม้ออก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ พอให้ใส่ในโหลได้ แล้วก็นำไปล้างน้ำเกลือ เสร็จแล้วก็เคล้าเกลือให้ทั่ว จากนั้นก็นำไปบรรจุโหล นำน้ำเกลือเข้าใส่นะครับ ดองไว้ประมาณ 5-7 วันก็สามารถนำมาใช้ในการแกงส้ม แกงกะทิได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำต่อไปนะครับ ผมนำหน่อไม้ที่หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ มาเคล้ากับเกลือไว้นะครับ ให้สักพักหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นผมไปต้มน้ำเกลือนะครับ เมื่อน้ำเกลือเย็นเราก็นำเอาหน่อไม้ที่เราหั่นแล้วล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วก็ใส่โหลใส่น้ำเกลือไปดองไว้จนตามความต้องการนะครับ ว่าจะชอบขนาดไหนนะครับ ผมต้มน้ำเกลือนะครับ โดยใช้เกลือปัตตานี ต้มให้เดือด อาจจะสีไม่สวยบ้าง แต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งให้เย็นแล้วก็นำไปใส่ในหน่อไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากที่ผมต้มน้ำเกลือเสร็จแล้วนะครับ ผมก็นำเอาหน่อไม้มาใส่โหลนะครับ แล้วนำน้ำเกลือที่เย็นใส่ในโหล ดองหน่อไม้ไว้ประมาณ 5-7 วัน ก็จะนำมาประกอบอาหารได้ตามความต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มหน่อไม้ดอง ผัดหน่อไม้ดอง แกงกะทิหน่อไม้ดองนะครับ